พูดถึงกระบี่ ภาพสวรรค์บนดินลอยมาเลย วันนี้เราจะพาไปทัวร์แบบด่วนๆกัน เขาว่ากันว่าที่นี่คือสวรรค์ของนักเดินทาง บอกเลยว่าไม่เกินจริงครับ สวยมาก เอาล่ะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย มาเริ่มกันที่ไฮไลท์เด็ดสุดๆของกระบี่เลย แน่นอนว่าต้องเป็นทะเลระดับโลกของเขา ที่แรกต้องนี่เลย หาดไร่เลย์ทรายขาวๆ ตัดกับผาหินปูนสูงๆ คือแบบสวยตะโกน แล้วก็มาถึงของจริง Unseen Thailand ตัวจริงเสียงจริง ทะเลแหวกครับ คือพอน้ำลดปุ๊บนะ สันทรายจะโผล่มาเลย เชื่อมสามเกาะเข้าด้วยกัน เดินข้ามได้ชิวๆ และจะพลาดที่นี่ได้ไง เกาะพีพี สวรรค์ของคนรักการดำน้ำกับสายปาร์ตี้ของแท้แหละ และนี่อ่าวมาหยาในตำนาน ตอนนี้ธรรมชาติฟื้นฟูแล้วสวยสมบูรณ์มากๆเลย อยู่ไม่ไกลกัน ก็มีถ้ำพระนาง เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเรือเคารพกัน อยู่ติดหาดเลยครับ พอเข้าเมืองกระบี่ปุ๊บ ต้องเจอกับสัญลักษณ์ของที่นี่เลย เขาขนาบน้ำครับ คิดว่ากระบี่มีดีแค่ทะเลเหรอ No no บนบกก็มีของเด็ดซ่อนอยู่เพียบ นี่เลยสระมรกต น้ำสีเขียวใสเหมือนมรกตจริง ๆ ซ่อนตัวอยู่กลางป่าเลย หรือจะไปแช่ตัวที่น้ำตกร้อนคลองท่อมก็ได้นะ โอ้โห ฟินเหมือนทำสปาธรรมชาติเลย ยังไม่หมด เราจะพาไปปิดท้ายด้วยวิวสุดปัง กับความขลังจากมุมสูงกันบ้าง ที่วัดถ้ำเสือต้องใจสู้หน่อยนะ บันได หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ขั้น แต่ข้างบนน่ะเหรอ หายเหนื่อย แล้วก็ที่นี่จุดชมวิวเสม็ดนางชี คือได้เห็นอ่าวพังงาในมุมที่โอ้โห อลังการมาก เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะสายทะเล สายป่า สายบุญ กระบี่มีให้ครบจบในที่เดียว และทั้งหมดนี้ก็คือกระบี่ สวรรค์ของนักเดินทาง แล้วทริปหน้าจะไปลุยที่ไหนกันดี